รบกวนสอบถามครับตำแหน่งคู่เลขในเบอร์ควรเน้นส่วนของตำแหน่งคู่ไหนถึงจะดีกับผู้ใช้ครับ เช่นเน้น3ตัวหน้าหรือ4ตัวหลังครับขอบคุณครับ
ในมุมผมนะ ถ้าในมุมผมผมว่า2ตัวหน้า2ตัวท้ายสำคัญ
แต่ตรงกลางเสียได้ครับ
ตรงกลางก็เสียไม่ได้ตรงกลางต้องเป็นเลขที่
<laughs> ไม่ได้นะ
แต่ตำแหน่งที่มีผลมากๆเท่าที่จากประสบการณ์จากการศึกษาผมคือ2ตัวท้ายนี่สำคัญมันเหมือนให้นึกถึงเรือเลยครับให้นึกถึงเรือหรือนึกถึงบ้านก็ได้ผมมักจะ อธิบายให้ฟังว่าเหมือนเราเปิดหน้าบ้านมาเนี่ยเรารับอะไรเข้ามา เรารับอะไรเขาคนมองมาหน้าบ้านบ้านเราสวยไหมหน้าเข้าไหมเอาอะไรเข้ามาให้เรานะฮะแล้วหลังบ้านเราปิดดีหรือเปล่าถ้าสมมติเราเปิดหน้าบ้านมาสวยมากรับเงินรับทองโอ้คนเข้ามาเยอะคนชอบแต่หลังบ้านเราไม่ล็อก <laughs> ยากนะโจรปล้นบ้างเงินหายบ้างสมบัติเสียบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ดีแล้วกลางในตำแหน่งตรงกลางมันก็ถือว่าเป็นพลังงานรอบข้างเป็นพลังงานมวลรวมด้วยฉะนั้นก็เป็นเลขเสียไม่ได้ครับผม ประมาณนั้นครับ
สำหรับผมก็3ตัวหน้าก็เหมือนกับการหากินเนาะส่วนติดตัวท้ายก็เหมือนนิสัยส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็สำคัญหมดครับ